นี่ห้องของลูกนะลูก ทิว
ครับ
ไปไหนอะลูก
ออกข้างนอกเนี่ยแหละครับ
เออระวังตัวด้วยล่ะ
ครับ
อย่าไปไหนไกลนะ
นายชื่ออะไรเหรอ
เราเหรอเราชื่อทิวอะ
แล้วนายเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ใช่ปะ เห็นแม่เราบอกนะ เราอะอยู่ข้างบ้านนายเนี่ยแหละ
อืม
งั้นนายก็คงไม่รู้จักที่นี่สินะ ไป
ไปไหนอะ
ก็ออกไปเที่ยวกันไง
เฮ้ยนั่นไงล่ะเราเพิ่งย้ายมานะและอีกอย่างหนึ่งพ่อเราบอกว่าอย่าเพิ่งออกไปไหนไกลด้วย
เอาน่ะไม่เป็นไรหรอก เราอะจะทำให้นายรู้จักที่นี่มากขึ้น เคปะ
เอ้าแล้วเราไปยังไงล่ะ
ก็ไอ้นั่นไง
ฮะจักรยานเนี่ยนะ
ตามมาให้ทันนะ
พี่พ่อผมออกไปข้างนอกแป๊บนะ ไปเลยดิ
อยากจะชวนเธอไปแอวเหนือ เที่ยวชมเมืองเก่าเล่าขาน นนทบุรีศรีนครน่านคือจังหวัดน่านของเรา แอวเวียงดูควงดูคุ้ม นั่งชิมลิ้นจีแสนหวาน กับส้มสีทองของดีเมืองน่านสืบสานพาลายน้ำไหล
ผ้าทอมือแต่แต่เนอ
น่านเรามีสามล้อถีบอากาศเย็นไม่ร้อนไม่รีบ ปล่อยตัวสบายสบายหัวใจก็คลึกก็คลื้นปั่นพาชมเมืองม่วนใจ สายหมอกลมหนาว
นี่มันพุทธรูปไม้เหรอเนี่ยทำไมใหญ่จังเลย
เสี้ยวดอกขาวกำลัง
อึ้งเลยสิไปเข้าไปไหว้พระพุทธรูปกันเถอะ
จะบา น ชมชมพูภูคาขึ้นภูฟ้านานสักการะพระธาตุแช่แห้
อยากคือแวะวัดภูมินทร์ก่อน
ง แล้วเธอจะไปด้วยไหม อยากรู้ใจของแม่งามงอนจะน่านน้ำน่านฟ้าน่านเหนือน่านใน หัวใจอยู่น่านนคร เพราะฉันรักเธอที่น่าน น่านเรามีสามล้อ
เอาแล้วเราไปไหนต่อเนี่ย
คือหน้าตามมาก็แล้วกัน
ไม่ร้อนไม่รีบ ปล่อยตัวสบายสบายหัวใจก็คลึกก็คลื้นปั่นพาชมเมืองม่วนใจ สายหมอกลมหนาวเสี้ยวดอกขาวกำลังจะบาน ชมชมพูภูคาขึ้นภูฟ้านานสักการะพระธาตุแช่แห้
อยากคือแวะวัดภูมินทร์ก่อน
ง แล้วเธอจะไป
ด้วยไหม อยากหูใจของพี่ชายก่อน
โหที่นี่ทำไมมีจักรยานเยอะจังเนี่ย
ก็ได้ละสิที่เนี่ยคือเฮือนรถถีบ
งั้นรถถีบจักรยาน
มันก็อันเดียวกันแหละนะเฮือนรถถีบที่เนี่ยเขาจะเก็บจักรยานเก่าๆเพื่ออนุรักษ์ไว้เผื่อวันนี้เรามาดูไง
เผื่อเรา ได้
ก็ทุก คนแหละ
อยากจะชวนเธอไปแอวเหนือ เที่ยวชมเมืองเก่าเล่าขาน นันทบุรีศรีนครน่านคือจังหวัดน่านของเรา แอวเวียงดูควงดูคุ้ม นั่งชิมลิ้นจีแสนหวาน กับส้มสีทองของดีเมืองน่านสืบสานพาลายน้ำไหล
ผ้าทอมือแต่แต่เนอ
น่านเรามีสามล้อถีบอากาศเย็นไม่ร้อนไม่รีบ ปล่อยตัวสบายสบายหัวใจก็คลึกก็คลื้นปั่นพาชมเมืองม่วนใจ สายหมอกลมหนาวเสี้ยวดอกขาวกำลังจะบาน ชมชมพูภูคาขึ้นภูฟ้านานสกการะพระธาตุแช่
อยากคือแวะวัดภูมินทร์ก่อน
แล้วเธอจะไปด้วยไหม อยากรู้ใจของแม่งามงอนจะน่านน้ำน่านฟ้าน่านเหนือน่านใน หัวใจอยู่น่านนคร เพราะฉันรักเธอที่น่าน น่านเรามีสามล้อถีบอากาศเย็นไม่ร้ นไม่รีบ ปล่อยตัวสบายสบายหัวใจก็คลึกก็คลื้นปั่นพาชมเมืองม่วนใจ สายหมอกลมหนาวเสี้ยวดอกขาวกำลังจะบาน ชมชมพูภูคาขึ้นภูฟ้านานสกการะพระธาตุแช่แห
อยากให้แวะวัดภูมินทร์ก่อน
้ง
แล้วเธอจะไปด้วยไหม อยากหูใจของพี่ชายก่อน
จะน่านน้ำน่านฟ้าน่านเหนือน่านในหัวใจอยู่น่านนคร เพราะฉันรักเธอที่น่าน
ฉันรักเธอ